มาครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Breakout Breakout รองนั่นเองก็คือเบรกไม่ใช่ ที่ถ่ายทำเจลลี่วูดนั่นแหละเบรกเจลลี่วูดนั่นแหละ ซึ่งเป็นเบรกรองนั่นเองนะจะบอกว่าคือเพิ่งเล่นเจลลี่วูดไปไม่นานมานี่เองอ่ะต้องมาเล่นอีกแล้วอ่ะ <laughs> ต้องมาเล่นกันอีกแล้ว คือตอนนี้เริ่มเบื่อเจลลี่วูดแล้วเนี่ย patch หน้าต้องเปลี่ยนแล้วนะ patch หน้าต้องเปลี่ยนไอ้สัปดาห์หน้าต้องเปลี่ยนแล้วนะไม่อยากเล่นไอ้เจลลี่วูดเนี่ย มันตามหลอกหลอนเรามานานแล้ว อ่ะมา ในส่วนของเบรกรองเนี่ยเราจะวิ่งกัน5ผลัดนั่นเองนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอพูดอะไรก่อนได้ปะคือคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นคลิปที่อัดไว้ก็อัดไว้อัดสดนะแต่ว่าขอบ่นอะไรนิดนึงคือก่อนหน้านี้คือเราอะไปถ่ายคลิปในส่วนของคลิป Roblox กับคลิป Identity V มาเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิป Ident มานานแล้วใช่ปะล่ะก็เลยไปถ่ายมาเว้ยแต่ด้วยความที่ว่า เมมในเครื่องฉันอะคือมันตอนเนี้ยมันจะเต็มแล้วไง ระบบก็เลยบอกว่าระบบจะทำการลบในส่วนของไฟล์ที่ไม่จำเป็นไป ซึ่งมันไปลบไฟล์ไอ คลิปวิดีโอที่เหลือแกซึ่งคลิปวิดีโออ่ะฉันถ่ายไว้ประมาณ20กว่าคลิปเพราะว่าจะได้เอาไว้ลงในวันที่ไม่ว่างเว้ย มันซึ่งมันได้ใช้มันได้ลงอยู่แล้วแต่ว่าอีระบบเวนอ่ะคือมันไปเลยปะมันไปลบในคลิปในส่วนนั้น20คลิปเว้ยซึ่งมันหายไปหมดเลยซึ่งมันบอกว่าอะไรบ้างมันเป็นไฟล์ที่ไม่จำเป็นไฟล์ที่ไม่จำเป็นอะไรเหี้ยอะไรเราเพิ่งอัดมาแบบว่านั่นน่ะแล้วคือแบบมันมีทั้งคลิป Roblox คลิปอะไรอ่ะแกเข้าใจปะ ซึ่งกูว่ากูต้องบ่นอ่ะไม่บ่นไม่ได้ ก็เลยจะบอกทุกคนเนี่ยว่าคลิปนี้อาจจะออกช้านิดนึง อาจจะออกช้านิดนึงเพราะว่านั่นแหละอีระบบนั่นแหละเกลียดมาก ที่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมระบบมันต้องลบล่วงหน้าเลยแล้วคือแบบพอไอ้นั่นอ่ะคลิปมันหายไปเลยเว้ยคลิปมันหายแบบหายไปเลยซึ่งมันก็ <laughs> ทุกคนก็น่าจะเข้าใจดีนะคนที่แบบว่าทำคลิป คนที่ทำคลิปน่าจะเข้าใจดีเพราะว่าการที่เราทำคลิปแล้วคลิปหายเนี่ยคือ แย่แย่มาก แต่ก็ มันหายไปแล้วเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เลยตัดสินใจมาอัดคลิปของ cookierun แทนเพราะว่ามันไม่ต้องตัดเยอะ ชึบชึบโอเคไม่พลาดไม่พลาดอุ้ยนำ มีพลาดไปจุดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดนิดพลาดหน่อยก็ได้นะแค่แต้มอาจจะไม่ถึง600 ล้านแค่นั้นเองแค่นั้นเอง จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพูดของในส่วนของผลัด blackberry ก่อนผลัด blackberry เนี่ยจะเป็นผลัดต่อระยะเพื่อมาให้ตัวของน้องครีมโซดาเนี่ยสามารถเกิดในจุดที่สามารถทำแต้มได้เหมาะสมเนาะ เอาตรงมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมหรอกแต่ว่าคือก็อยากเล่นอะทำไมอะก็อยากเล่นก็อยากเล่นแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ครีมโซดาค่อนข้างที่จะเหมาะสมเพราะว่ามันจะมีด่านข้างหน้าอยู่มั้ง ด่านข้างหน้าอยู่ที่แบบว่ามีกองเยลลี่อะไรมันนั่นแหละ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แล้วนั่นซึ่งตัวของ blackberry เนี่ยน้องเนี่ยจะไปตุยหน้าขวดเลือดพอดีใช่ ก็คือถ้าจะยื้อให้มันเก็บขวดเลือดได้มันก็ต้องยื้อแบบโคตรยากอะแกเข้าใจปะ ซึ่งถ้ามันยื้อยากแน่นอนว่าความยื้อยากที่ตามมาก็คือแต้มมันอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเราไม่มีสมบัติ combo ด้วยซึ่ง เหตุผลที่ไอ้นั่นนะเราดูนะ เห็นไหมมันจะมีหัวใจข้างหน้าพอดีนะเราก็ไม่จำเป็นต้องยื้อเราก็ เชียโดดไปชิวๆนะ จบที่495ถ้าเก็บขวดเลือดได้เนี่ยมันจะค่อนข้างนั่นมันจะค่อนข้างที่จะไอ้นั่นแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันโดดยื้อไม่ได้นะเพราะว่าระยะขวดข้างหน้ามันเยอะไม่ใช่สิไม่ใช่มันเยอะมันไกลระยะขวดข้างหน้ามันไกลเนาะมันทำให้ผัดของครีมโซดาเนี่ยไม่สิมันทำให้ผัดของน้องเนี่ยไม่สามารถเก็บขวดเลือดถึงได้ถ้ายื้อได้คือแบบต้องยื้อแบบก๊อตอ่ะ มาต่อกันที่ผัดของครีมโซดาเนาะ ก็ตามที่เห็นเลยผัดของครีมโซดาเนี่ยจะเป็นผัดที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะทำแต้มได้เยอะแต่ว่าต้องกดให้ถูกจังหวะหน่อยนะ แล้วก็จุดตรงนี้นะจุดตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนี่ จุดตรงนี้เราจะใช้ skill ไปพร้อมกับการที่มันระเบิดออกนะแล้วก็เซตที่เราใช้เนี่ยจะเป็นครีมโซดาใส่พรมนั่นเองใช่เพราะว่าจุดตรงนี้มันก็จะมีจุดที่เห็นไหมมันมีเยลลี่ค่อนข้างไม่ใช่เยลลี่มันมีพวกเหรียญค่อนข้างที่จะเยอะเนาะพวกเหรียญอันนี้คือแบบว่าเวลาเรากดพร้อมกับพรมมันจะทำให้จังหวะน้องมันทำให้จังหวะพรมสวยมากเลยนะ จะบอกอะไรให้ นั่นแหละ ด้วยความที่ว่า ไหนๆก็เลยแหละ ไหนๆก็ยื้อ blackberry ไม่ทันแล้วก็เลยหาตัวที่มาเล่นแทนได้ ก็เลยได้มาเป็นน้องครีมโซดานั่นเองนะ อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็จังหวะการกด skill ของน้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างสวยด้วย การที่ใช้คู่กับพรมเนี่ยมันค่อนข้างสวยเลยนะ เมื่อกี้ก็จะมีกดพลาดบ้างอะไรบ้างเนาะก็แล้วแต่แต่ว่าความเหลื่อมล้ำทางสังคมของน้องเนี่ยก็คือการ กดใช้ skill นั่นเองคือยิ่งกดได้ดีเท่าไหร่มันยิ่งเด้งแต้มเยอะเท่านั้นอ่ะยิ่งกดพลาดมันยิ่งได้แต้มน้อย ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยเนาะในจุดนี้ก็ แต่ก็ยังแนะนำอยู่ดีนะเพราะว่ามันก็ยังเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ทำแต้มได้โอเคนะ ถ้าเล่นดีมันจะทำแต้มได้ประมาณ600ล้านประมาณนี้ ซึ่งผลัดต่อไปก็จะเป็นผลัดของเดวิลนั่นเองนะพูดของผลัดของเดวิลเนี่ยน้องอาจจะไปสามน้องอ่ะก็จะทำคะแนนได้600บวกๆเหมือนกันก็จะทำคะแนนได้ค่อนข้างดีเลยนะถือว่าค่อนข้างดีเลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนั่นแหละพูดกี่รอบแบบของเขาพูดเขาว่าค่อนข้างดีไปกี่รอบแล้วเนี่ย อันนี้เราจะใช้ skill ไปเลยนะ ที่จริงเราใช้พร้อมกับกองไอ้นั่นก็ได้แหละ อันนี้เราจะยังไม่ปานะจะเก็บไว้ปาในจุดที่มีไอ้นั่นมีสิ่งกีดขวางแล้วก็ไอ้นั่นเพราะว่าการกดอันสุดท้ายเนี่ยการกด skill ครั้งสุดท้ายอ่ะ เหมือนมันจะเขาเรียกว่าเหมือนมันจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนี่ยมัน เพราะว่าผมมันก็จะเลิกทำงานพอดีเนาะ เอาตรงถ้าใครได้แต้มเยอะกว่านี้ก็กดไอ้ตรงจังหวะนั้นก็ได้นะจังหวะที่มันมีนั่นแหละ อ่ะโอเค ซึมซึม ก็เห็นไหมมันจะมีกองเยลลี่ใหญ่ๆที่เราปาใส่เว้ยซึ่งนี่แหละมันเป็นข้อดีของครีมโซดาเซตนี้ มันก็เลยทำแต้มได้เยอะอะไรแบบนั้นแหละ แล้วก็ skill นี้กดไปได้เลยนะ แต่ว่าก็แนะนำว่าให้กดพร้อมกองเหรียญแบบนี้นะ เพราะว่ากองเหรียญแบบนี้มันค่อนข้างที่จะทำแต้มได้เยอะเนาะ แล้วก็ไอ้จุดตรงนี้นับเวลาตัวกระพริบนะ ก็การนับเวลาตัวกระพริบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ ถ้าจะให้บอกตามตรงนะมันค่อนข้างที่จะยากเลยเพราะว่าการนับเวลาตัวกระพริบเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำได้เนาะ แล้วก็จังหวะ skill ท้ายเนี่ยเดี๋ยวขอพูดก่อนว่าจังหวะ skill ท้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างหวาดเสียวเพราะว่าน้องเนี่ยจะผลิตได้พอดีนะแต่ว่า เราเนี่ยจะสามารถผลิตพร้อมกับพรมได้นะ แต่ว่ามันจะมี potion ข้างหน้าตรงนี้เห็นไหม potion ข้างหน้าตรงนี้นี่แหละมันสามารถทำให้เราอ่ะสามารถ skill ไปซ้อนพร้อมกับพรมได้นะเห็นไหม ซึ่งมันจะเป็น skill ปิด skill สุดท้ายเว้ยนั่นแหละ ซึ่งเราจะทำแต้มได้ค่อนข้างที่จะดีเลยอ่ะตรงนี้ โดดยื้อก็ได้ไม่ยื้อก็ได้นะ มันก็ได้แต้มค่อนข้างที่จะเท่ากันนะไปในส่วนของผลัดตัดไปเนี่ยเราก็จะใช้เป็นน้องเดวิลนั่นเองนะ จบผลัดนี้ก็ถือว่าจบได้ดีนะจบที่606เห็นไหมคะแนนมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะ มาต่อมาก็คือผลัดของน้อง เดวิลนั่นเองอุ้ยพลาดไปอ้าวไม่ใช่ไม่พลาดไม่พลาด พลาดไม่พลาดเนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะมีเทคนิคนิดนึงนะในการลอยเนาะ skill ถ้าไม่ลอยเนี่ยมันจะกินเขาเรียกว่านะมันจะกินเดวิลเกินไปเนาะ เดี๋ยวขอพูดก่อนว่าการเขาเรียกว่าถึงเลือดมันจะเหลือก็จริงอะในการใช้ skill อะแต่ว่าน้องอาจจะทำแต้มได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็มันสามารถหล่นหลุมได้แต่แนะนำว่าอย่าหล่นเพราะว่าการที่เราหล่นหลุมเนี่ยแต้มมันจะหายไป10 ล้านเลยนะ เพราะว่าเห็นไหมมันจะมีในส่วนของไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเราหล่นหลุมเนี่ยแต้มมันจะหายไป10 ล้านซึ่งมันแย่มาก นั่นแหละ ซึ่งถามว่าใช้เป็นถามว่าทำไมใช้เดวิลเป็นจังหวะนี้เนาะก็ผลัดนี้เนี่ยเราต้องการตัววิ่งไกลเพื่อที่จะให้วิปปิ้งครีมไปสามารถไปเก็บในส่วนของขวดเลือดได้นั่นเองนะ วิปปิ้งครีมน้องจะสามารถเก็บได้ขวดเลือดไปได้ประมาณ2 ขวดหรือว่าประมาณนั่นแหละไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งตัวของน้องวิปปิ้งครีมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ไข่ก็ได้นะ แต่ว่า เหตุผลที่ไม่ใส่ไข่เหตุผลที่ใส่ไข่ก็คือมันจะต้องโดดยื้อเนาะโดดยื้อซึ่งเราเกลียดการโดดยื้อมากเลยนั่นแหละ แล้วก็ผลัดนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็นวิป <laughs> ไม่ใช่วิปปิ้งครีมเราสามารถใช้เป็นน้องครีมโซดาแทนได้นะในกรณีที่นั่นแต่ว่าถ้าใช้เป็นเดวิลผลัด2ไม่ใช่ถ้าใช้เป็นเดวิลผลัด2เนี่ยมันจะทำให้ระยะของครีมโซดามันเกิดสั้นลงเนาะ ผมก็เลยอ่ะไม่ค่อย recommend เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมก็เล่นได้ เพราะว่าในอันนี้มันมีกองเยลลี่ค่อนข้างเยอะซึ่งมันสามารถใช้เป็นครีมโซดาได้แหละ ส่วนสมบัติเนี่ยพูดเรื่องสมบัติเลยสมบัติเนี่ยใช้เป็นอะไรก็ได้นะที่มันใช้เป็นสาย speed หรือว่าทำแต้มก็ได้มันก็ทำแต้มก็ไม่ได้แย่นะเดวิล ถ้าถามว่าหมายถึงอยากใช้เดวิลก็คือน้องน้องเพิ่ง buff มาแหละ น้องเพิ่ง buff มาได้ไม่นานแล้วก็ตัวน้องเนี่ยเป็นตัวที่ไม่มีค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วก็เป็นตัวที่ skill ก็คือง่ายๆอ่ะ กินวิญญาณเก็บวิญญาณไปเรื่อยๆแล้วก็แบบกินไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยๆก็ง่ายนิดเดียว skill อ่ะ แต่จังหวะท้ายเนี่ยเราจะโดดเอาวิญญาณเพิ่มสักนิดนึงนะ เหตุผลที่โดดเอาวิญญาณเพิ่มเนี่ยเราจะได้เก็บ stack ในการพุ่งเพิ่มขึ้นนะ อะไรแบบนั้นแหละก็แค่นั้นแหละแค่นั้นแค่นั้นไม่มีอะไรมาก อันนี้คือรอสูงๆหน่อยนะชุบๆแล้วก็เก็บแม่เหล็กให้ได้ รอสูงๆเพื่อประหยัดเวลาในการกินวิญญาณนะถ้าไม่รอสูงเนี่ยเราจะกินวิญญาณเกินไปหนึ่งกิวิญญาณ ซึ่งเราก็จะไม่ได้ในส่วนของการเก็บ stack ไปนั่นเองนั่นแหละ แต่ถ้าถามว่าเทคนิคเดวิลมันเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่าเดวิลเนี่ยมันเป็นตัววิ่งไกลมากเลยนะเป็นตัววิ่งค่อนข้างไกลแบบไกลเลยอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลแบบว่าซุปเปอร์ไกลขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็ถือว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างไกลนั่นแหละ วิ่งจาก map หนึ่งทะลุแบบ วิ่งจาก map หนึ่งสู่อีก map หนึ่งได้เลยอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับเดวิลนะ เอาตรงถ้าเป็นผลัดทำแต้มสูงสุดเนี่ยเขาจะใช้เป็นในส่วนของ ไซบอร์กนั่นเองนะไซบอร์ก แล้วก็ในส่วนของผลัดสามก็จะใช้ไปสิ ผลัดสามนี่แหละก็จะใช้เป็นในส่วนของในตัวของเขาเรียกว่าตัวน้อง blackberry นะ แต่ว่า เราเน้นเล่นง่ายไว้ก่อนไง ก็เลยจะนั่นนะ ซึ่งเดวิลเนี่ยคะแนน600ล้านที่มันได้เนี่ยมันได้มาจากการพุ่งครั้งสุดท้าย คือการมันได้มาจากการพุ่งครั้งสุดท้ายล้วนๆเลยนะ จะบอกว่าการพุ่งครั้งสุดท้ายน้องเนี่ยมีผลมากเลยเพราะว่าถ้าเราทำระยะได้มาได้ไม่ดีอ่ะการพุ่งครั้งสุดท้ายน้องคะแนนน้องอาจจะไม่ดีเท่าขนาดนี้นะ เห็นไหม skill ครั้งสุดท้ายไปก็เลือดอาจจะเหลือนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะ skill ครั้งสุดท้ายก็พยายามโดดแบบนี้ชึบเพื่อเก็บวิญญาณนะ เก็บสะสม stack วิญญาณไปเรื่อยๆนะ แล้วก็น้องเนี่ยจะตายแถวช่วงนี้นะเราก็พยายามโดดเยอะๆเยอะๆเข้าไว้2 1นี่น้องจะตายตรงนี้ แต่ว่าเราจะสามารถใช้ skill แบบนี้ได้เลยซึ่งน้องเนี่ยจะผ่านไปเรื่อยๆเห็นไหมน้องจะผ่าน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 ไปบินผ่านไปบินผ่านไปซึ่งเราจะสามารถทำแต้มได้มา600ล้านเลยทีเดียวนะ ก็จบไปที่600ล้านนะคือถ้า มีในส่วนของไอ้ลูกไฟข้างหน้าก็น่าจะดีนะน่าจะทำแต้มได้เยอะกว่านี้อยู่เนาะ แล้วก็ถ้าไม่พลาดในส่วนของไอเหรียญอันนั้นอ่ะก็น่าจะทำแต้มได้เยอะกว่านี้นะก็จบ ผลัดสามก็คะแนนก็ค่อนข้างดีเลยนะ1,700ล้านเลยนะ ไปแล้วไปดูผลัดต่อไปก็คือผลัดของน้อง ไม่ใช่สิถูกแล้วถูกแล้วผลัดของน้อง ผลัดของน้องพิงช็อกโก้นั่นเองนะ มาครับมาครับมาสำหรับผลัดของน้องพิงช็อกโก้เนี่ยก็จะมีความแอบเล่นยากบ้างบางจุดนะอย่าว่าบางจุด อย่างเช่นไอจุดเนี้ยคือไอจุดลูกไฟเนี่ยถ้าเรากดกะระยะเวลาในการกด skill พลาดเนี่ยมันก็จะทำให้นั่นนะมันก็จะทำให้เรา เสีย skill ฟรีๆหนึ่ง skill เลยนะปิ้วปิ้วเห็นไหม ถ้าเรากดพลาดมันก็จะเสียการ boost ไปจากวงเวทนะแต่ว่าก็ ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะแล้วก็ลูกไฟตรงนี้เนี่ยพยายามเก็บให้มันดีที่สุดนะ เพราะว่าถ้าไม่พลาดเลยเนี่ยในส่วนของ น้องเนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถมาเคลือบจุดตรงนี้ได้พอดีซึ่งมันเป็นจุดที่เยลลี่ค่อนข้างเยอะมาก ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นหอยสังก็น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะ แต่ว่าก็หอยสังของเรามันยังไม่ได้ตีสมบัติในนั้นเลยไง มันยังไม่ได้ตีในส่วนของสมบัติ ไม่ใช่ ไม่ได้ตีสลักเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้สนใจเราก็ไม่ค่อยได้ใช้สมบัติหอยสังกันเนาะ ก็เลยคิดว่า มันก็ไม่ได้ตีเอาไว้เนาะ เพราะว่าคิดว่าไม่ได้จำเป็นเลยขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าใครจะตีก็ตีได้นะเพราะว่าการที่เราตีสลักเนี่ยมันทำให้เราเขาเรียกว่าได้แต้มเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ อะไรประมาณนั้นชิบชิบเก็บดาวให้เรียบร้อยเนาะ คือถ้าเมื่อกี้เก็บดาวไม่ได้เนี่ยก็จะชนไปนั่นเองนะ เห็นไหมว่าการที่เราแบบว่าเอาเขาเรียกว่าในส่วนของคลื่นไอ้คลื่นอันเนี้ยค่อนข้างมีประโยชน์เลยเพราะว่าไอ้คลื่นอันเนี้ยมันจะในส่วนของมันจะ boost คะแนน เยลลี่ทั้งทุกชนิดนั่นเองนะชิบๆยิงไปตรงนี้นะ แล้วก็ผลัดของพิงช็อกโก้เนี่ยจะมีความเล่นยากนิดนึงจริงๆนิดนึง ถึงจะบอกนิดนึงก็ตามอะแต่ว่ามันก็เป็นนิดที่ไม่นิดนะตรงนี้ก็ยิง delay นิดนึงได้นะ อันนี้เก็บแถวบนนะแล้วก็อย่าลืมเก็บตรงนี้ด้วย เก็บตัวใหญ่นะให้เก็บตัวใหญ่ไม่ได้ก็คือจะชนนะ เขาบอกว่าถ้าเก็บตัวใหญ่ไม่ได้ก็ชน นั่นแหละ แล้วก็ผลัดของพิงช็อกเนี่ยจะบอกว่าแต้มมันค่อนข้างดีเลยนะเห็นไหมเพราะว่าจังหวะอะไรมันสวยด้วยแหละเนาะ จังหวะการยิงจังหวะนู่นจังหวะนี้มันสวย ก็เลยใช้เป็นวงเวทคุมนะ แต่ว่าวงเวทเนี่ย เราก็ save ไปเล่นกับไอตัวส่วนของวิปปิ้งครีมก็ได้นะ แล้วก็ผลัดนี้เนี่ยจะทำได้เดี๋ยวพูดก่อนว่าผลัดนี้ก็จะทำคะแนนได้ประมาณ600กว่าล้านนะ ซึ่งก็ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบผลัดที่ไอ เขาเรียกว่าไม่ชอบจุดที่มันไม่ชอบเบรกรองที่มันให้วิ่ง5ผลัดเลยอะ ชอบเบรกรองที่มันให้วิ่ง3ผลัดมากกว่าเพราะมันวิ่งสั้นดีมันวิ่งแบบว่าแป๊บเดียวก็จบไง มันจะได้ไม่ต้องวิ่งเยอะวิ่งไกลอะไรขนาดนั้นเนาะ อันนี้ก็จะมีจุดที่มีเทคนิคบ้างเล็กน้อยเนาะไม่เล็กหรอกมันก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่หลวงอยู่ ชึบตรงนี้ก็จะมีเห็นไหม จังหวะมันค่อนข้างสวยค่อนข้างโฟลว์นะ ในการยิงอะไรใดๆเนาะ อันนี้ประมาณ650กว่าล้านแล้วนะ ก็จะสามารถยิงได้อีกทีนึงนะแต่ต้องโดดยื้อนิดนึง แล้วก็จะสามารถยิง skill ได้ท้ายได้พอดีแต่ว่าต้องโดดยื้อนะ จบที่697ล้านให้เก็บอะไรได้ดีกว่านี้เนี่ยก็จะสามารถจบได้ที่700ล้านเลยนะ ไปต่อไปผลัดสุดท้ายก็คือผลัดของน้องวิปปิ้งครีมนั่นเองนะ มาครับทุกคนก็มาต่อที่ผลัดของน้องวิปปิ้งครีมนะนั่นเองนะซึ่งจะบอกว่าผลัดนี้เนี่ยก็จะมีความเล่นยากในการโดดยื้อนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งแบบนิดหนึ่งจริงๆนะซึ่งสมบัติที่เราจะใช้เนี่ยก็คือสมบัติของดาบแห่งตะวันนะ ซึ่งจะบอกว่าดาบแห่งตะวันน่ะน้องทำแต้มได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือตอนนี้เราไม่มีสมบัติของเยลลี่แล้วเอาตรง เราใครที่จะสามใครมา save ใคร save สมบัติดาบแห่งตะวันมาเล่นในจุดนี้ไม่ใช่ดิ save สมบัติเยลลี่มาเล่นในจุดนี้ก็ได้น่าจะดีกว่านะ แต่ว่าเหตุผลที่ผมใช้ดาบแห่งตะวันเนี่ยก็คือผมใช้สมบัติเยลลี่ไปหมดแล้วไง พวกโคมไฟประดับ happy party ก็ใช้ไปแล้ว อะไรแบบนั้นแหละผมใช้ไปแล้วเนาะซึ่งก็ หรือว่าเซตนี้เนี่ยถ้าใครยังมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงของวิปปิ้งครีมที่ยังไม่ตันเนี่ย ก็สามารถไอ้นั่นได้นะ เหตุผลที่ผมใช้เป็นในส่วนของนี้เนี่ยเพราะว่า ผมยังไม่มีตัวต่อระยะอย่างเช่นไซบอกเนาะผมก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนและลองประยุกต์ใช้เซตที่มันง่ายๆแล้วกันเซตที่คิดว่าแบบว่าทุกคนน่าจะมีตัวอะไรอย่างเช่น blackberry ใช่ปะล่ะช่วงนี้ก็ถ้าปั้นมาก็ใช้คุ้มค่านะ เดวิลก็เป็นตัวแจกฟรี ครีมโซดาก็เป็นตัวที่น่าปั้นใน patch นี้ไง ซึ่งผมตัวที่ผมเอามาก็มีแต่ตัวน่าปั้นใน patch นี้นะพิงค์ช็อกโก้ก็สามารถเอามาเล่นได้ วิปปิ้งครีมยิ่งดีเลยเพราะว่าเอามาเล่นเป็นผลัดสองก็ดีนะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะปั้นกันอยู่แล้วเนาะ คือคนส่วนใหญ่เขาก็ปั้นกันอยู่แล้วแหละไอตัวของวิปปิ้งครีมอ่ะ ก็เลยไหนๆก็ไหนแล้วหยิบมาเล่นดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเซตที่อุ้ยเกือบ <laughs> ลงหลุม มันเป็นเซตที่เขาเรียกว่า คนส่วนมากก็จะปั้นตัวละครพวกนี้ไว้แล้วนะ อะไรประมาณนั้นเนาะ เหตุผลที่ใช้เป็นเซตนี้ก็คือทำแต้มได้ดีแล้วก็ยังพอติด scoreboard ได้อยู่ก็ยังพอติด 1% ได้อยู่ก็ยังพอติด 30% ได้อยู่ถ้าเล่นดีนะ แต่เมื่อกี้คือพลาดแต้มหลายล้านเลยนะ <laughs> ถามว่าทำไมถึงพลาดก็พลาดเพราะว่านั่นแหละ แล้วก็เซตนี้เนี่ยน้องวิปปิ้งครีมจะสามารถเก็บขวดเลือดใหญ่ได้2ไม่ขวดเลือดเล็กได้2ขวดนะ ซึ่งจะทำให้น้องวิปปิ้งครีมเนี่ยใช้ skill ได้พอดีเลยนะ ชุบชิบชุบชิบไปก่อนเลยนะ ซึ่งผลัดนี้ก็จะวิ่งไม่นานนะวิ่งแป๊บเดียว1 2 1ชุบ นี่พยายามยื้อแบบสุดๆแล้วนะ ซึบปึ้มปึ้มข้างหน้าเนี่ย น้องวิปปิ้งครีมเนี่ยก็จะสามารถเก็บขวดเลือดใหญ่ได้เอ้ยขวดเลือดเล็กได้1ขวดพอดีเลยเนาะ นั่นแหละ ก็จะสามารถทำให้เรา skill ท้ายทันได้ แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานแต่ว่าก็อาจจะต้องยื้อนิดหน่อยนิดหน่อยยื้อนิดนึง ยื้อไม่เยอะมากแต่ก็ถือว่ายื้อนะ ถามว่ายื้อหนักมากไหมก็ไม่หนักมากหรอกเพราะว่า skill ของน้อง skill ท้ายของน้องวิปปิ้งครีมเนี่ยมันก็จะ skill ท้ายสบายๆอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็อย่าไปหาชนเขาล่ะ ถ้าชนมานี่ยับเลย จะบอกให้เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือสัตว์เลี้ยงน้องวิปปิ้งครีมของผมอ่ะมันอยู่ที่ประมาณเลเวล13นะเนี่ย ผมก็เลยต้องปรับจังหวะให้มันสามารถมากินขวดเลือดแบบนี้ได้นะ ซึ่งของน้องวิปปิ้งครีมเนี่ยเราสามารถทำแต้มได้เกิน1,000 ล้านเลยนั่นเองนะ เห็นไหม1,056 ล้านเลยถือว่าเป็นแต้มที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ คลิปนี้ก็จบไปด้วยเห็นไหมขึ้นมา master 2เลยนะ เดี๋ยวให้ดู top 14% master 2เห็นไหม เซตนี้เนี่ยก็ไม่มีแล้วเห็นไหมวิปปิ้งไอตัวของน้องกุหลาบเนี่ยเรายังใช้งานมันไม่เสร็จเลย เขาเรียกว่าไงวะเขาเรียกว่าเรายัง up level มันไม่ตันเลยมันก็ยังสามารถใช้ได้เพราะว่าเราปรับจังหวะให้มันสวยขึ้นเนาะก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครมีเซตที่ดีกว่าเนี่ยเราสามารถมาแนะนำกันได้นะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ